นะครับโดยท่านแรกปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านวราวุธศิลปอาชาที่4นะครับขอเชิญครับท่านประสงค์พันลิมาครับผู้อำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์และท่านกฤษดาสมประสงค์ครับผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงพม.ทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีถวายพระพรชัยมงคลนะครับจะไม่ใช่เป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณเหมือนครั้งก่อนที่เราจะมีการเอ่ยชื่อของตัวเราเองนะครับในการถวายสัตย์นะครับท่านจะกล่าวถวาย ครับถึงจุดนี้นะครับท่านรัฐมนตรีนะครับจะนำกล่าวทรงพระเจริญ3ครั้งให้ปฏิบัติตามท่านรัฐมนตรีเลยนะครับพอถึงด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับท่านจะทำเหมือนกันนะครับและท่านก็จะเดินลงมาข้างล่างนะครับเข้าประจำจุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าเหมือนท่านจะไม่ได้ถวายของนะครับท่านรัฐมนตรีก็จะเข้าประจำจุดนะครับ ใช่ครับฟังประจำจุดแล้วนะครับผมเป็นพิธีกรนะครับ อาจจะมีการคำนับนะครับหนึ่งครั้งข้างหน้านะครับ ให้เราจุดยืนกลางนะครับ ในส่วนของการแข่งเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12
ละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในอภิลักขิตสมัยแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนประจักษ์แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ด้วยพระปรีชาสามารถและด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ได้ทรงพระกรุณาริเริ่มโครงการต่างๆหลากหลายอาทิโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับประชาชนทุกพื้นที่ ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์เกื้อกูลทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย รวมทั้งการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกศิลปวัฒนธรรมอันเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบต่อไป ในวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลตลอดทั้งอานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชโปรดอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิภัย พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าประสบนิกรตราบจิรัฐิติการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ครับ ลำดับถัดไป ครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญครับท่านอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับและท่านแรมรุ้งวรวัฒน์ครับอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับท่านโชคชัยวิเชียรชัยยะครับอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและท่านทวีพงศ์วิชัยดิษฐ์ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติครับ ครับถัดไปขอเรียนเชิญครับท่านประสงค์พันลิมาครับผู้อำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์และท่านกฤษดาสมประสงค์ครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนครับ ถัดไปขอเรียนเชิญครับท่านจตุพรโรจนพานิชและท่านกิตติอินทรกุลครับรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ถัดไปขอเรียนเชิญครับท่านสันธยาบุญยภูสิทธิ์นะครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงครับและท่านนภาพรเมธาผ่องอำไพผู้ตรวจราชการกระทรวงครับ ถัดไปขอเรียนเชิญนะครับท่านเตือนใจคงสมบัติและท่านชวนชมจันทวงศ์ครับผู้ตรวจราชการกระทรวงครับ ถัดไปครับเรียนเชิญครับท่านพิสิทธิ์พูนพิพัฒน์และท่านอุเทนชนะคุณครับผู้ตรวจราชการกระทรวงครับ ถัดไปครับขอเรียนเชิญนะครับท่านบุษยาใจสว่างครับที่ปรึกษาวิชาการพัฒนาสังคมและท่านอัจฉริยาทวีสุขครับที่ปรึกษาด้านกฎหมายครับ ถวายความเคารพ ครับทุกท่านครับและพิธีการ ธงทสจะสอง โอเคครับ นะครับทีมงานผู้จัดนะครับ